ทุกคนครับแม็กเข้าป่าไปเจอดอกไม้ที่หน้าตาแปลกประหลาดมากครับแม็กไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมีใครรู้จักบ้างครับว่าดอกไม้ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวแม็กจะลองหาข้อมูลแล้วเอามาแบ่งปันทุกคนด้วยครับมาดูช่างกำลังก่อกำแพงแม็กจะถมที่ของแม็กเนาะตรงนี้นะฮะแต่ <laughs> ด้วยความตาดีฮะมาดูอะไรนี่ ดูดิ
อะไรอ่ะ
เอาดูดิเนี่ยเคยเห็นไหมอ่ะ นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ดอกอะไรเนี่ยดูทุกคนดูมีใครรู้จักบ้างครับ
วิทำไมมันสวยจังเลยอ่ะ
ดอกไม้ป่าดูดิ ใครรู้จักคอมเมนต์ชื่อมาเลยนะฮะตอนนี้นะ
เฮ้ย หุยน่าจะหายากมากเลยนะเนี่ย
เอาจริงๆเราเกิดมาเราเพิ่งเคยเห็นนะ
เพิ่งเคยเห็น
ดอกอันเนี้ยนะฮะใครเคยเห็นคอมเมนต์บอกหน่อยนี่เห็นไหม
ระวังมีหนอน
ดูใบดูอะไรนะครับแต่ใบเขาจะแหลมๆหน่อยนะ เขาคือเหงือกปลาหมอครับ
อ๋อ
ว่านเหงือกปลาหมอเคยได้ยินชื่อไหม
ไม่เคยเลย
เอาไม่เคยได้ยินชื่อจริงเหรอนะฮะนี่ว่านเหงือกปลาหมอครับทุกคน
ไม่มีหนามด้วย
เป็นสมุนไพรชั้นดีนะเขามีส่วนช่วยยับยั้ง เซลล์มะเร็งได้ด้วยเดี๋ยวเราเอาไปให้แม่ลองดูไหมว่าแม่เขาจะรู้จักหรือเปล่า
ไป
ว่านเหงือกปลาหมอนะครับแล้วก็มีวิธีการ ทำเป็นสมุนไพรยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ มาแล้วฮะวันนี้แต่งตัวสวยนะ แต่งตัวแล้วใส่ชุดเหมือนกันเลย
เออเนาะ
อ้าวดูรู้จักไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักจริงเหรอ ดูดิ คือหนูไปเห็นดอกมันอยู่ใกล้ที่ที่เราซื้อใหม่อ่ะแล้วมันขึ้นอยู่ตามป่ามันสวยดีนะดอกหน้าตาแปลกประหลาดมากครับไม่เคยเห็นไม่รู้คนดูเขารู้จักกันหรือยังนะฮะนี่คือดอกอะไรไปหาข้อมูลมาแล้วมันคือสุดยอดสมุนไพรเลยแม่หรือเอาไปทำเป็นยาอายุวัฒนะก็ได้นี่เลยนะฮะข้อมูลจากดิไทย
เหรอ
.com นะครับเขาบอกว่ามีประโยชน์เยอะมากนะช่วยแก้น้ำเหลืองเสียช่วยบำรุงผมครับเป็นยาอายุวัฒนะแก้ตกขาวแก้ไข้ลมพิษขับพยาธิแก้ไอแก้ริดสีดวงนะฮะโรคงูสวัสด์บำรุงประสาทแก้หอบหืดขับเสมหะแก้มะเร็งโอ้เจริญอาหารประโยชน์เยอะมากอะประโยชน์20
โอ้
กว่ารายการนะฮะ
โอ้โห
เนี่ยเขามีสูตรเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวแม็กจะแปะสูตรไว้ด้วยนะวันนี้เราจะทำสูตรไหนดีแม่เขามีสูตรยับยั้งโรคมะเร็งนะฮะรักษาประจำเดือนมาไม่ปกติแก้ผื่นคันแก้ผิว โรคผิวหนังก็ได้ด้วยนะ ขับเสมหะด้วยรู้สึกแม่บอกแม่จะเป็นไข้ใช่ไหม
เออใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราทำสูตรที่มันครอบคลุมจักรวาลเลยไหม
ครับ
นะเดี๋ยวต้มเป็นน้ำสมุนไพรให้แม่กินดีกว่า
โอเค ครับ
นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับสมุนไพรเหงือกปลาหมอนะครับก็จะมีชื่อเรียกท้องถิ่นอย่างเช่นแก้มหมอครับอีเกรงหรือแก้มหมอแลจังหวัดอื่นมีชื่อเรียกอีกไหมครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับสมุนไพรเหงือกปลาหมอเนี่ยจัดเป็นสมุนไพรท้องถิ่นของไทยเรามีประวัติการใช้มานานตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายถึง21ประการครับยกตัวอย่างเช่นแก้น้ำเหลืองเสียช่วยบำรุงผมเป็นยาอายุวัฒนะนะครับรักษาตกขาวแก้ไข้ขับพยาธิแก้ไอ บำรุงประสาท มีอีกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวทุกคน stop และอ่านดูได้เลยนะฮะ สูตรที่แม่จะทำให้แม่กินวันนี้ก็ง่ายมากๆครับ ด้วยการนำดอกใบกิ่งก้านรากของเขานะครับ มาล้างให้สะอาดและนำมาต้มดื่มครับ ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้ครับ รวมถึงแก้ไข้ได้ด้วย เมื่อนำต้มผสมกับขิงนะฮะ หรือถ้านำทั้งต้นและดอกนะครับ มาตำผสมกับน้ำมันงาแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ช่วยแก้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติครับ และในปัจจุบันนะครับเหงือกปลาหมอเนี่ยได้รับความนิยมจนถึงขั้นผลิตเป็นยาแคปซูลสมุนไพรเหงือกปลาหมอเลยครับ หรือแม้แต่เครื่องสำอางนะครับยังมีสมุนไพรเหงือกปลาหมอเป็นส่วนผสม เพราะเขามีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณครับ โดยเฉพาะคนที่น้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยเหงือกปลาหมอช่วยได้ครับ
โอ้มันแม่ว่าต้องขมแน่นอนแล้ว ดูแล้วอะ
<laughs> อันนี้ เป็นสูตรคล้ายๆกับยาลูกกรนะฮะ แต่ยังไม่เชิงลูกกรซึ่งสามารถทำทานได้เลยทั้งแก้ไข้ ขับฤดู หรือใครที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะกินแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวซื้อนะฮะเดี๋ยวซื้อที่ต้องกินชา
ชา
แก้ไข้นะฮะอย่างดีเลยเอามา
ขัดจมูก
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะฮะ กลัวใช่ไหม
ขมแน่นอน
<laughs> เอามาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวกินชิมให้ดูก่อนแม่เลย มันจะเป็นเมือกเมือกยางๆนะทุกคนนะแบบนี้นะดูดินี่นะฮะใส่น้ำผึ้งแล้วก็น้ำมันงานะครับ ตามสูตรนะ
ขมไหม <laughs>
<laughs> ลองชิมแตะ
อืม
ไม่ขม
มันหวานเนาะ
<laughs> หวานหวานจากน้ำผึ้งไง เดี๋ยวนี้เขาเอาไปทำเป็นแคปซูลนะ แคปซูลนะครับ ขายกันเยอะมาก แล้วก็มันยังช่วยพวกเกี่ยวกับโรคผิวหนังด้วยนะเขาจะต้มแบบนี้แม่ แล้วก็อบไอน้ำใช่จะเอารากเอาดอกเอาใบอย่างเงี้ยมาต้มแล้วอบไอน้ำครับเอาผ้าคลุมเหมือนสมัยก่อนที่อบไอน้ำอ่ะนะเอาผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ คนคลอดลูกใหม่ทางเหนือ
ดีเลย
จะอบสมุนไพร
กินง่ายมากทุกคนรสชาติโอเคเลยเหมือนน้ำต้มผักแม่กลิ่นไม่ได้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
เหรอ
ไม่เหมือนน้ำต้มผักเป๊ะๆไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติอะไรเลยนะฮะกินง่ายกินง่ายอันนี้นะครับ สมุนไพรชั้นดีซึ่งเดี๋ยวนี้หายากเดี๋ยวให้แม่ลองชิมเลยนะฮะเป็นไข้นี่ต้องกินให้หมดเลยนะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินมันมาแย่งกินนะบอกก่อน
อืม
เป็นไง
ก็กินดีเนาะ
กินง่ายกินง่ายนะฮะนี่เหงือกปลาหมอครับเอามีใครเคยรู้จักหรือเคยเห็นบ้างฮะนะฮะแล้วเอาไปทำเป็นสมุนไพรแก้โรคอะไรได้อีกบ้างคอมเมนต์บอกกันนะฮะนี่โอเคไหม
กินง่าย โอเคโอเค
<laughs> ที่บอกว่าเดี๋ยวแม่ต้องรีบกินนะไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินมันมาเอาหมดเพราะว่าเวลาแม็กต้มสมุนไพรอะไรนะแอดมินนะฮะจะรีบมา <laughs> ยกหม้อซดกัน <laughs> จนหมดเลยนะฮะโอเคนะใครที่ชอบ พืชสมุนไพรแปลกๆหายากแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราไว้นะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเราสองคนแม่ลูกนะครับคลิปหน้าแม็กและแม่จะพาไปรู้จักพืชอะไรอีกสมุนไพรอะไรอีกรอติดตามชมนะครับ
ไม่กันอ้าแล้ว
อ่าเราแรงแล้วนะ
วันนั้นเปิ่นคือดมตัวไปกิน สองคนน้องพวกกันกิน
เล็งกันแล้ว แอดมินเล็งฮะเล็ง ว่านเหงือกปลาหมอ ยายุวัฒนะ กินแล้วจะมีเหงือกเหมือนปลาหมอ <laughs>